ท้ชมค,ครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆท่านก็คงจะเห็นคลิปบางช่วงของท่นรัมตรีต่างประเทศศรยศัก์ภูงเกตแก้วนะครับหลังจากที่ไปมีคําแถลงในการอภิปรายทั่วไปของการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติว่าอ n เอครั้งที่80ในานามของรัมตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย นะนี่นะก็ไปที่สำนักงานใหญ่ของสหประชาชาติที่นิวยอร์กเมื่อ27กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็สร้างความฮือฮามีคนตัดออกมาเป็นคลิปสั้นๆนะยาวประมาณ2-3นาทีได้เห็นในบางช่วงนะกับคำอภิปรายหรือคำกล่าวแถลงของร,รัฐมตีต่างประเทศของไทยนะที่พูดถึงกัมพูชาแล้วตอนหลังเราก็เพิ่งมารู้ความจริงจาก ท่านศีรศักดิ์ว่าความจริงแล้วเนี่ยคำแถลงเนี่ยพิ่งร่างขึ้นสดๆหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจอทางฝั่งของกัมพูชาระดับรฐมนตรีของเขานะก็คุยกันดีโอภาปราสัยคุยกันดีแต่พอถึงช่วงของการแถลงทางฝั่งของกัมพูชาพูดก่อนอ้าวปรากฏถ้อยแถลงของกัมพูชานั้นเหมือนกับกล่าวหาไทยคนนี้แหละเหมือนกับกล่าวหาไทย ท่านศสีศัก์บอกผมก็นั่งฟังอยู่ฉะนั้นก็เลยต้องร่างคํำถแถลงใหม่เขียนใหม่เลยนะเพื่อที่จะไปตอบโต้ตตขึ้นไปพูดตอบโต้ตกับทางฝั่งของกัมพูชาฉะนั้นบางช่วงบางตอนที่ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศพูดที่ตอบโต้กับทางฝั่งของกัมพูชานั้นเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมลองฟังดูอีกครั้งหนึ่งนะ This intended t morning I r e n t And positive, reflecting hope for the future. But I had to rewrite the speech because of the most regrettable remarks by my Cambodian colleague. To my dismay, Cambodia continues to present itself as the victim. Time and time again, it has portrayed its own versions of the facts, which does not hold up to scrutiny because it is simply a distortion of the truth. We know that who are the real victims. They are Thai soldiers who have lost their legs from landmines, children whose schools were shelled, and innocent civilians who were shopping that day at the grocery store that came under attack from Cambodian rocket fire. The villages referred to by my Cambodian colleague earlier are in Thai terror, full stop. In fact, they exist because Thailand made the humanitarian decision to open up our borders in the late 1970s for hundreds of thousands of Cambodians fleeing the civil war in their country to seek shelter in Thailand. We made this decision out of compassion and humanitarian principle. And, and as a young diplomat, I witnessed the scene myself. Although the civil war has ended and the shelters were closed, the Cambodian villages have expanded over the decades. And despite Thailand's repeated protests, Cambodia has ignored those requests to address this encroachment. And when we, peace returned to Cambodia after the 1991 Paris Peace Agreement, we were there to rebuild and to rehabilitate the Cambodian nation to sustain peace. We built homes, roads, hospitals, because peace in Cambodia is in Thailand's interest. This is what neighbors should do for one another. ช่วงแรกเนี่ยไม่ได้พูดแบบนี้แล้วก็มาถึงช่วงนี้ที่เราตัดตัดถอนช่วงนี้มาให้ได้ฟังกันนะซึ่งน้ำตีต่ามประเทศก็บอกคือเชา้านี้จริงๆแล้วเนี่ยผมจะพูดเรื่องอื่นนะในเชิงบวกแต่ว่าได้ฟังคําพูดของเพื่อนของผมชาวกัมพูชาทําให้ผมผิดหวังจนต้องมีการร่างสปีดใหม่นะแล้วที่คุณกล่าวหาว่าครูตัวคุณเป็นเหยือเนี่ยจริงๆแล้วคนที่เป็นเหยื่อคือทหารไทยที่สูญเสียขา จริงๆแล้วคนเป็นเยื่อคือเด็กนักเรียนคนเรือนผู้บริสุทธิ์ที่ไปซื้อของอยู่ในร้านสะดวกซื้อแล้วถูกจรวดของกัมพูชาโจมตีจนเสียชีวิตนี่นะฮะแล้วก็ยังพูดถึงเรื่องดินแดนที่เขมรกำลังจะเคลมว่าเป็นดินแดนของเขานะฮะนักตีต่างประเทศก็บอกว่าเราเองตาหาที่เป็นฝ่ายเอื้อเฟื้อให้กับคุณคนของคุณหนีภัยสงครามมามาอยู่ที่เรา นะเราก็ให้อยู่อาศัยให้รับการดูแลแต่พอจบสงครามแล้วคุณไม่ยอมย้ายออกไปนะแล้วก็ยังขยายจุดที่คุณอยู่ออกไปอีกราวกับว่าให้เป็นหมู่บ้านของพวกคุณในเนื้อหาโดยสรุปนะฮะฟังอีกช่วงหนึ่งท่านผู้ชมฮะยังมีอีกนะครับ provocation including mobilisation civilians of into Thai territory, and recent firings toward outside undermine peace and stability along the border. I am referring to a series of incidents since 23rd of September of Cambodia's through firing at Thai troops stationed along the border. The most recent incident happened just today. Thai troops have also continued to detect Surveillance drones intruding into Thai, ter ter Thai territory on a daily basis across the border areas. These actions constitute a violation of Thai so sovereignty and territorial integrity, and the ceasefire agreement reached at the special meeting in Putrajaya, Malaysia, and reaffirmed at the bilateral border committee meeting. We urge we urge Cambodia to work with us in resolving the differences to peaceful dialogue and existing mechanism. Today our two countries face a defining choice. As a close neighbor and as a friend, we must ask Cambodia which path they wish to take. The path of continued confrontation or the path of peace and cooperation. Mm. เออกัมพูชาอยากจะเลือกอะไรการต่อสู้หรือสันติภาพแต่เราเนี่ยเลือกสันติภาพนะถ้าถ้ามีต่อนะก็จะบอกว่าเราเลือกสันติภาพแล้วก็เกาะหน้านี้ก็พูดถึงว่าตัวคุณเองทหารที่เป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงการหยุดยิงเ,เพราะมีการยิงปืนยิงอาวุธเข้ามาและที่สําคัญเนี่ยคุณยังใช้ดโดรนสอบแนมเข้ามาในดินแดนของประเทศไทยแทบทุกวันด้วยอืเห็นไ,ไหมคือคํากล่าวของรัฐตีต่างประเทศ เออไม่รู้จะตรงยังไงนะซัดกลับแบบตรงๆเลยใช่นะว่าคุณเองงหากที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงคุณเองต่างหากที่ทําให้เกิดความรุนแรงนะและเป็นฝ่ายเรางหากนะที่สูญเสียตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงในครั้งนี้ไม่ว่าทหารเสียขา <c oughs> เด็กนักเรียนหรือชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ที่ต้องล้มตายไปในบางช่วงเราจะเห็นนะครับว่าในที่ประชุมก็ปรบมือให้อื <c oughs> ไอ้ปรบมือเนี่ย ไปให้คิวเขาไม่ได้ไปบังคับให้เขาปลบมือไม่ได้นะฮะเขานั่งฟังอยู่แล้วก็เห็นด้วยชอบกับคําพูดของเราก็ปลบมือให้เด็มีแต่เสียงชื่นชมมีแต่เสียงชื่นชมมีแต่เสียงชื่นชมในครั้งนี้นักวิชาการหลายท่านอาจารย์หลายท่านก็ชื่นชมนะฮะอย่างอาจารย์อัศดางยมมานาคนะครับ,รบก็โพสต์ข้อความบน Facebook ชื่นชมท่านศิยาสัานะครับว่าตอกหน้ากัมพูชาในเวที UN ท่าน รัฐมนตรีตบหน้าตระกูลหุนและขเขมรกลางยูเอ็นในแบบฉบับของผู้ดีรัตนโกสินร์ไม่มีสายสัมพันธ์ลุงหลานให้เจ็บใจนะครับคุณวิรังรองนักเคลื่อนไหวทางการเมืองโพสเฟซบุ๊กนะครับภูมิธรรมอุ้งอิงจักรกะพบเป็นนิสิตเก่าคณะรัฐศาสตร์จุฬาที่เฟซนี้ไม่อาจประกาศนามให้ได้เลยวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านศรีหักพวงเกตแก้ว รัฐมนตรีต่างประเทศที่เป็นตัวแทนประเทศไทยบนเวทีโลกอย่างสง่างามทําให้โลกเห็นและรับทราบว,ว่าประเทศไทยยังมีคนดีคนเก่งคนมีความสามารถพร้อมที่จะปกป้องผลประโยชน์ของชาติในทุกเวทีโลกและภูมิภาคประเทศไทยรักสงบและพร้อมเป็นผู้นําในการสร้างสันติสุขร่วมกันนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านนะฮะมีอาจารย์ปานิธาน วัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศและความมั่นคงก็โพสต์นะครับชื่นชมและในโซเชียลก็ชื่นชมนะครับในโซเชียลสรุปออกมาว่าขเขมรสอบตกเป็นตัวตลกเห็นเห็นนะครับเหมือนอีขเขมรอันนี้เป็นสำนวนในโซเชียลนะฮะเหมือนอีขเขมรจะลืมสมองไว้ในท้องแม่สมควรโดนรัฐมนตรีไทยจวกเอากลางเวทีซะหน้าหงายนะฮะนี่ครับแล้วก็ ยาวนะครับที่สรุปออกมาในทางชื่นชมนะครับว่าท่านรัฐมนตรีเส,สีหศักิ์พอท่านได้จับใหม่ท่านก็ฟาดเข้าให้ฉีกหน้ารัฐมนตรีขเขมรจุกตั้งแต่คําเกรนนําเป็นเพราะท่าทีจากเพื่อนขเขมรแท้ๆเชี่ยวที่ทําให้ผมถึงกับต้องร่างสปีดขึ้นมาใหม่นะฮะเป็นการบอกว่ามึงเปิดก่อนนะงั้นกูตามแล้วก็เป็นเช่นนั้น เมื่อท่านจี้แผลเขมรด้วยคําว่าเหยื่อที่รัฐมนตรีเขมรพูดเองนั้นจริงๆนะครับเหยื่อเนี่ยก็คือทหารไทยที่ขาขาดพลเรือนไทยนะฮะที่ไม่รู้อีหนุ่ยเน่แล้วก็ต้องเสียชีวิตเพียงแค่ไปซื้อสินค้าในร้านสะดวกซื้อนะครับนี่ท่านผู้ชมฮะแล้วก็ในขณะที่ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศเสียศัก์ท่านพูดอยู่บนเวที UN สมัยประชุมครั้งที่80นั้นนะฮะกล้องก็จับให้เห็นทีมงานของไทยนะครับแล้วก็จับให้เห็นรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาที่ชื่อว่านายปรักสุคนนะครับที่เอาแต่นะฮะก้มหน้าก้มตาตอนที่ไปแถลงเนี่ยนายคนนี้ก็ก้มหน้าก้มตาอ่านนะฮะอ่าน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 เหมือนกับถูกบังคับให้พูด <c ười> นี่ฮะรัฐมนตรีต่างประเทศของเขานะชื่อปรักสุคนรัฐมนตรีต่างประเทศของเรา คุณศรีหัาศั์มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่มซุปเปอร์แฟงส์แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ